นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุครา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมกรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุทิตสาภราติงโครัมปนารวกมาธรรมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากกัมมสนีวสุธารุนันตังเมตังพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตคาธมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาธมุทรังอิวคาพิเนยาจินจายทุทวจนังชยกายมัจเจ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตัมมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิติปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหาทังธัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานังญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาทคาถายโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเก สาภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุทังพัมมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเถปทาขีเนภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต นะทรงฟ้าโมทรงดินผู้ทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเต พุทธากาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเต ทากาโลสีสักยามุนีโคตโมยกันเนยกาโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตเย เอเตนะสาจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติการสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายล นังอรหังกุศลธรรมาสมุทโธทุสนโสนโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตังธนกาโมระเพทนังอาทิกาเยกายายายาเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปริติตาไมหังมัทเกเตมนุสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกาสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาลาตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทาชักขังปจโตอาสิวาเมคุลิมาลกังทันทโมราปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตา ชินานา นาวรสัญญุตาสตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรจตุปทวะ
อาเสสาวินยัง
ยันตัวนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรามาชันหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ นาอานาอุนามามาอามาอุมานาอานาอามาอาอุอุมาอุนะมาอาอา อิติมามามีมามูนพูนมามีมามามานามาพัทธะ
ยาสานุภาวโต
ยะขาเนวาทาเสนติพิงสนังยัมหิเจวานิรุชโต ลตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปปังกิจินะปัสสติเอวามาทิคุณูเปตังปริตันตังพนามเห การณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสาโก
อุชู
จะสุหุชูจะสุวโจจาสมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิโจจะสารหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภปุเรสุอนันุคิโทนะจาคุทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวัเทยุสุขิโนวะเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวะอนวเสสาทีคาวายเยมหันตาวามชิยาลสกาอนุกทุราทินทาวายจาทินทาเยจทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวะ สัมภเวสีวาสัพเพสัตตา
ภวัน
ตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินะกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญาณัญญมัญญาสทุขมิเชยมาตายทานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาภพุเตสุมาณสัมภวเยอปริมาณังเมตังจะสาภโรกสมิงมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทัง
อเวรังอสปาตัง
ตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโตเอตังสติอธิเทยปัมมเมตังวิหาระอิธมาหุทินทินจานุปคัมมสีลวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุขาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธพุทธานุภาเวนะ ธรรมเมตังจิตตังมามาธรรมธรรมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆสังฆานุภาเวนะ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสารจิตตกัมมังอสารจิตตกัมมังคัมมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวง
หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณและ
บริวาร
ของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มี
ความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปโจโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินา ปุญญกัมเมนะ ด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง 20 ชั้นพรหมโลก 6 ชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกใบภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับวิแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลา ทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความ
สำเร็จทาง
การงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ